สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ครับ โคปาเดเรรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงมาดริด จบลงด้วยชัยชนะของแอตเลติโกมาดริดครับกูรูหน้าแตกกันเป็นแถวๆแต่เพิ่งจะเห็นทางด้านเรอัลมาดริดนี่เอาชนะแอตเลติโกมาดริดมาได้นะครับในบอลถ้วยคว้าแชมป์เอาชนะ barcelona มาได้ครับในบอลถ้วยเล็กของสเปน เกมนี้เจอกับแอตเลติโกมาดริดนี่หลายๆคนก็มองนะครับว่าฟอร์มของเรอัลมาดริดนี่น่าจะยังดีอย่างต่อเนื่องครับแต่ที่ไหนได้ครับดูเหมือนว่าจะกลายเป็นบอลแพ้ทางไปซะอย่างนั้นนะครับแหมจะว่าไปแล้วนี่ ฤดูกาลนี้มาดริดเจอกับแอตเลติโกมาดริดนี่โดนจริงไปแล้วถึง 10 ประตูนะครับ งานนี้นี่ประสิทธิภาพเกมรุกของแอตเลติโกมาดริดดีขึ้นมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคืนฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของทางด้านอองตวนกรีซมันน์ครับแหมก็ลงตัวกับโมราต้าพอดีเลย แต่จะเสียดายนะครับว่าบางเกมนี่ก็มีจังหวะพลาดแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดในศึกลาลีก้าครับเดี๋ยวดูครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยครับจากนี้เป็นต้นไปนี่ดูที่ว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับจะสามารถกลับมากดดันเรอัลมาดริดกดดัน กิโรนาได้หรือเปล่าครับบีสองทีมดังกล่าวได้หรือเปล่า เกมนี้ทั้งสองฝ่ายนี้ก็แน่นอนนะครับนักเตะตัวจริงจัดเต็มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรอัลมาดริดนี่ยังคงมีปัญหาในเรื่องของคู่เซนเตอร์เหมือนเดิมนะครับ หลังเกมนี้ก็มีคนออกมาบอกนะครับว่าถ้าหากเรอัลมาดริดไม่กระโดดเข้าสู่ตลาดการซื้อขายนะไม่ไปซื้อนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กโอกาสที่จะยืนระยะยาวๆดีคงจะสู้กับทีมอื่นไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเงินก็มีอยู่นี่ก็ใช้หน่อยสักหน่อยดีแหมมีข่าวกับกองหลังหลายคนเหลือเกินแต่ว่าไม่ยอมควักกระเป๋าจริงๆเลยนะครับสำหรับทางด้านเรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริดนี่ได้ประตูนำไปก่อนนะครับจากทางด้านลีโน่ครับนาทีที่ 39 ก็เป็นความผิดพลาดครับของทางด้านรูดิเกอร์แหมนึกว่าจะสกัดบอลทิ้งปรากฏว่ากลายเป็นแอสซิสต์สวยๆไปซะอย่างนั้นครับแต่ว่าโชคดีครับตีเสมอได้ทันควันครับการทำเข้าประตูตัวเองของทางด้านแยนโอบลักครับแทนที่จะชกบอลไปข้างหน้าดันชกบอลนี่ย้อนเข้าประตูตัวเองครึ่งหลังครับโมราต้ายิงให้ทางด้านแอตเลติโกมาดริดออกนำนาทีที่ 58 ก็เป็นความผิดพลาดของทางด้านอังเดรลูนินครับแต่ว่าแหมบางคนก็สวนอังเดรลูนินเยอะมากๆนะครับแต่มีหลายๆลูกนะที่เขาก็ช่วยเซฟฝั่งของเรอัลมาดริดเอาไว้ได้เหมือนกันครับ ก่อนที่ทางด้านโคเซลูครับจะมาตีเสมอนาทีที่ 82 ครับได้ลูกจ่ายแอสซิสต์สุดสวยของทางด้านจูดเบลลิงแฮม 90 นาทีจบลงด้วยการเสมอกันไป2-2 ครับ จริงๆช่วงท้ายนี่ก็เกือบมีจังหวะของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับในการที่เปลี่ยนเป็นประตูแต่ว่าทำไม่ได้ครับต่อเวลาพิเศษนาทีที่ 100 ต้องยกนิ้วให้เขาเลยครับสำหรับทางด้านอองตวนกรีซมันโอ้เรียกว่า one man show นะครับแล้วก็ยิงแสกหน้าทางด้านลูนินมุมแคบครับแต่ว่าอัดแบบเต็มๆครับ3-2 หลังจากนั้นครับฝั่งของเรอัลมาดริดยิงเข้าไปลูกหนึ่งนะครับแต่ว่า VR บอกว่าเป็นลูกล้ำหน้าครับ และในช่วงนาทีที่ 118 ครับ ปิดเกมปิดกล่องครับริเกเม่นี่ยิงลูกที่ 4 ครับ ให้กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ 4 ประตูต่อ 2 ก็เป็นการจ่ายของทางด้านเมมฟิสเดปายโอ้โห เงียบไปนานหายไปนานนะครับสำหรับทางด้านเมมฟิสเดปายจนลืมชื่อเขาไปแล้วอ่ะนะครับจบเกมครับ 4 ประตูต่อ 2 โหแต่ว่าเกมนี้นี่ใบเหลืองปลิวว่อนเลยนะครับ สมแล้วครับที่เป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองมาดริดฝั่งของแอตเลติโกมาดริดนี่มีโอกาสยิงตรงกรอบ 12 ครั้งนะครับ ในขณะที่เรอัลมาดริดนี่มีโอกาสยิงตรงกรอบ 7 ครั้ง สิ่งที่น่าวิตกของเรอัลมาดริดในช่วงนี้นะครับก็คือประสิทธิภาพในการทำประตูที่หายไปของจูดเบลลิงแฮมก่อนหน้านี้นี่จูดเบลลิงแฮมเป็นคนที่แบกเรอัลมาดริดเยอะมากๆนะครับเรียกว่ายิงประตูอย่างต่อเนื่อง แต่ช่วงหลังๆนี่จะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีชื่อของจูดเบลลิงแฮมในการทำประตูเลย เกมนี้ทำแอสซิสต์ได้ก็จริงครับเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรที่อาจจะทำให้แฟนบอลของเรอัลมาดริดเริ่มรู้สึกวิตกกังวลแล้วนะครับว่าเอ๊หรือว่าเขาจะเริ่มจับทางทางด้านจูดเบลลิงแฮมได้แล้ว หลังเกมครับฝั่งของทางด้านซิเมเน่ก็ออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของอองตวนกรีซมันนะครับลูกโซโล่สุดสวยครับ สามารถที่จะเอาชนะทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ยิงประตูที่งดงามนะครับบางทีอาจจะดีที่สุดของเขาที่เราเคยเห็นก็ได้โชคดีที่มีเขาอยู่กับทีมผมหวังว่าเขาจะพาเราพบกับค่ำคืนแบบนี้ได้อีกหลายต่อหลายคืนกรีซมันนี่กลายเป็นคนทำประตูสูงสุดตลอดกาลของแอตเลติโกมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเกมที่เขายิงประตูได้เกมในศึกสเปนิชซูเปอร์คัพรอบรองชนะเลิศที่แพ้ให้กับทางด้านเรอัลมาดริดนั่นเองครับอย่างไรก็ตามซิโมนี่ก็ทำเซอร์ไพรส์นะครับออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของเรอัลมาดริดครับบอกว่านี่คือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับ ก็เอาไปเปรียบเทียบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในขณะที่ฝั่งของทางด้านคาร์โลอันเชลอตตีล่ะนะครับบอกว่าจริงๆแล้วทีมก็เล่นได้ดีนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าอายุน้อยครับจังหวะบางจังหวะไม่ควรเล่นแต่ว่าก็เสี่ยงมากจนเกินไปทำให้ทีมแพ้เรียกว่าประสบการณ์น้อยแม่ประสบการณ์ไม่น้อยนะชื่อนักเตะแต่ละคนแต่ละคนนี่แหมล้วนแล้วแต่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกทั้งนั้น โดยรวมเราโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับเราโดนนำก่อนแต่ก็กลับสู่เกมได้มีโอกาสยิงชนคานอาจจะว่าไปแล้วนี่ในช่วงต้นเกมนะครับเรอัลมาดริดนี่มีโอกาสที่จะทำประตู 1-1 ถึง 2 ครั้งถ้าตรง 2 ครั้งน่ะมันกลายเป็นประตูสถานการณ์อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็โดนที่ประตูนะครับเพราะว่าลูกล้ำหน้าด้วยเราต่อสู้จนจบเกมครับแต่แพ้ในช่วงต่อเวลาเพราะว่าบางจังหวะเราเสี่ยงโดยไม่จำเป็นเราเสียบอล2ครั้งแล้วก็โดนทางด้านแอตเลติโกลงโทษ เป็นเกมที่ไม่มีทีมไหนสมควรแพ้เราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างแล้วและต้องเดินหน้าต่อไป แต่ก็มีสิ่งหนึ่งนะครับที่แฟนบอลของเรอัลมาดริดอยากรู้จริงๆครับว่าแล้ว อาดากูเล่เนี่ยเมื่อไหร่จะได้รับโอกาสลงสนาม จริงๆแล้วเกมนี้น่าจะส่งนักเตะคนนี้ลงเล่นได้แล้วนะครับ เพราะว่าทีมเป็นรองเนี่ยครับหมด 90 นาทีทีมต้องการที่จะชนะ แต่ว่าไม่ส่งแนวรุกอย่างอาดากูเล่ลงก็เลยงงนะครับโอเคเขาก็เปลี่ยนนักเตะแนวรุกคนอื่นๆลงนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านโทนี่โคสอย่างเงี้ยโคเซลูนะครับส่งทางด้านบราฮิมดีอาสลงครับแต่ว่าแฟนบอลของเรอัลมาดริดก็บอกว่าน่าจะถึงเวลาของทางด้านอาดากูเล่ได้แล้ว ก็ไหนบอกว่าฟิตสมบูรณ์แล้วไงครับทำไมยังไม่ส่งเขาลงเล่นสักที แต่ก็มีหนึ่งความเห็นของแฟนบอลเรอัลมาดริดนะครับ โพสต์เข้ามานี่โอ้โหหัวเราะขำกากเลยครับ บอกว่าให้จัดการปลดทางด้านคาร์โลอันเชลติซะเอริกเทนฮากยังทำผลงานได้ดีกว่าเขาซะอีกโอ้โหคิดได้ไงเนี่ย ไปถามแฟนบอลของแมนยูหน่อยไหมครับ ว่าระหว่างคาร์โลอันเชลติกับทางด้านเอริกเทนฮากนี่พวกเขาจะเอาใครครับเขาตอบแบบไม่ต้องคิดเลยแหมโพสต์มาได้ยังไงเขียนมาได้ยังไงครับเนี่ย จนไปแล้วฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี่ก็ต้องบอกนะครับว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับเหมือนแต่ที่คาร์โลอันเชลติบอกครับว่า เกมนี้นี่ไม่สมควรที่จะมีผู้แพ้ครับแต่ว่ายังไงมันก็ต้องมีผู้ชนะครับแล้วก็เป็นฝั่งของทางด้านแอตเลติโกมาดริดที่ทำสำเร็จ ทางฝั่งของ barcelona นี่ก็คงจะเสียดายนะครับฟอร์มการเล่นของอองตวนกรีซมันน์บอกโอ้โหทำไมตอนที่อยู่กับบาร์ซ่าฟอร์มมันไม่ขนาดนี้เนาะนี่กลับไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนี่ทำไมฟอร์มเฉียบจริงๆ คือนักเตะบางคนนี่เกิดมาก็เพื่อกับสโมสรใดสโมสรหนึ่งเท่านั้นจริงๆนะครับเพราะอย่างอองตวนกรีซมันน์ตอนแรกอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนี่เขาก็ต้องบอกนะครับว่า superb จริงๆพอไปอยู่กับบาร์เซโลนาก็งั้นๆนะครับแต่พอกลับไปแอตเลติโกมาดริดอีกครั้งหนึ่งเขาก็กลับมาโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งครับ จากนี้ไปคาร์โลอันเชลติกับเรอัลมาดริดก็คงต้องไปลุ้นในศึกลาลีก้าครับกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2ถ้วยหลักๆส่วนในถ้วยใบนี้นะครับก็คงจะต้องเป็นการแย่งกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ barcelona นี่เมื่อคืนก็ชนะเหมือนกันนะครับ3-1 ก็เกือบไปเหมือนกันนะครับเจอกับหมูนี่โดนออกนำไปก่อนด้วย1-0ดีนะครับกลับมายิง3ประตูรวดครับไม่อย่างนั้นนี่อนาคตของชาบี้นี่สงสัยได้พาดหัวข่าวแน่ๆเลยว่าโดนปลดครับ แฟนบาร์ซ่านี่ก็ออกมาบ่นเหมือนกันนะครับว่าโอ้ยชาบี้นี่กลัวแฟนบอล เรียกว่าง่วงเหงาหาวนอนหรือไงครับเล่นแต่ละเกมดีลุ้นจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายครับก็ดีครับสร้างความตื่นเต้นดีเหมือนกัน เรื่องของทางด้านคาริมเบนเซม่าบ้างนะครับมีรายงานข่าวว่าทั้งเชลซีและก็ทั้งอาร์เซนอลเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านอัลอิติฮัดในการขอยืมตัวคาริมเบนเซม่าครับ ทีนี้ทั้งสองทีมนี้ก็ต้องการจะได้นักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าอยู่แล้วนะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับอีวานโตนี่นะครับดูซันวาราโฮวิชรวมถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนแต่ว่าพอหลังจากที่มีกระแสข่าวบอกว่าคาริมเบนเซม่าไม่มีความสุขกับการเล่นที่ซาอุครับต้องการที่อยากจะย้ายกลับมาในยุโรปทั้งสองทีมนี่ก็เลยมีความหวังเขาว่างั้นน่าที่จะมีการลองยื่นข้อเสนอดูแต่ว่าทั้งสองทีมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าค่าเหนื่อยที่คาริมเบนเซม่าได้รับอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่มีทางครับที่ว่าพวกเขาจะสามารถจ่ายได้ก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันเยอะพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดเลยเลอกิฟออกมาระบุนะครับว่า ฝั่งของคาริมเบนเซม่าจะยังคงอยู่ที่อัลอิติฮัดต่อไปครับ ตอนนี้คาริมเบนเซม่ากลับไปที่ซาอุแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการแจ้งแล้วจากฝั่งของคาริมเบนเซม่าแจ้งไปที่สโมสรอัลอิติฮัดครับว่าเขาจะอยู่ที่อัลอิติฮัดต่อไป 100% ครับ ไม่ย้ายไปไหน ถึงแม้ว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆครับ ก็พร้อมครับที่จะกลับมาพิสูจน์ความสามารถของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับ มาดูว่าคาริมเบนเซม่านี้จะกลับมาคืนฟอร์มได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้โฟกัสอยู่กับทางด้านอัลอิติฮัดไม่ย้ายแล้วนะครับแหมก็ตามข่าวมาหลายวันครับ สุดท้ายแล้วนี่ ตัดสินใจอยู่ที่ซาอุต่อไป แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ